พี่พิมพ์แต่ตอนนี้เนี่ย
เที่ยงตรงหัวไง
เออ
เพราะพวกมึง
มันจะเที่ยงแล้วแล้วมัน
มาสายไง
แสงแข็งๆปกติคนเขาไม่ค่อยชอบกันนะ
ใช่ก็จริงมันก็แล้วแต่มันก็ถ่ายได้อยู่ที่ว่ามันจะเอาแบบ ลุคไหนแสงที่มันสวยก็แสงเฉียงอ่ะมัน
อ่า อืม
ก็สามารถหาวิธีถ่ายได้ง่ายกว่า ไอ้วิธีอย่างนี้มันก็ไม่ได้บอกว่ามัน
เอออืม
ไม่ดีหรือดีอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ภาพที่มันจะเอา ตอนแรกที่คุยกันว่าเหมือนนิตยสารไทม์ที่หน้าปกเป็นแบบบุคคลใดๆแห่งอะไรต่างๆ
ส่วนใหญ่มันเป็นแนวไหนพี่
Portrait ผมว่ามันอาจจะเรียกอะไรอาจจะบ่งบอกความเป็นบุคคลของคนนั้นได้ดี
เอาคนนี้ก่อนนะลุงนี้ก่อนเนาะ อ่า
แค่รู้สึกว่า Portrait ก็
ทำหน้าที่อะไรครับที่นี่
ผมมองเขายังไง ที่เขาผมเห็นแค่นั้นที่ผมขโมยมาได้ที่ตั้งว่าไทม์จะไปถ่ายเหมือนที่ล้างหรือที่ใดๆที่แบบแล้วเอาคนไปยืนตอนแรกที่คิดตั้งใจกันไว้แล้วเหมือนว่าลุงบอกว่าให้ไปถ่ายคนนู้นสิคนนี้สิแต่สุดท้าย subject ลุงเนี่ยแหละที่ดูแบบดูน่าสนใจสุด
ให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุด
เราก็ดูหมดดูทั้งหมดแต่แค่รู้สึกว่าสิ่งที่มันจะสื่อกับเขาจะสื่อได้คือตาแสงเงามีส่วนอยู่แล้วถ่ายรูปแต่ว่า บางอย่างมันแค่แบบภาพมันง่ายๆที่มันไม่ต้องมีอะไรแบบบางทีหยิบขึ้นมาแชะถ่ายแล้วก็เรารู้สึกว่าอันนี้มันตรงที่สุดกับที่เรารู้สึกว่าเป็นเขาหรืออะไรอาจจะไม่ใช่เขาที่เขามองตัวเองก็ได้ไงมันคือแค่เรามองว่าเราอยากบันทึกเข้าภาพเขาแบบนี้
แล้วตอนแรกทำไมพี่ฟิล์มถึงเลือกแบบ location นี้เลยอะ
ไม่เห็นก็ขับรถมาแล้วเจอรถทัวร์ แล้วมันเรียงเป็นแถวๆสวยแต่จริงๆอันแรกไม่ได้ดูอันนี้อู่นี้ด้วยนะดูอีกอู่หนึ่งแต่พื้นที่มันไม่ค่อยดีแล้วอู่นี้มันอยู่ข้างๆกันแล้วมันโอเคที่เดินมาพอดีมันช่องแสงมัน backlight มันลงที่หลังพอดี ก็ไม่ได้ background อะไรแค่นั้นเองเป็นติดดี
แล้วการเลือกแสงของพี่สังเกตเห็นว่าจะมีแบบอะไรตกลงมา
เราแค่ชอบแสงที่มัน backlight เราแค่ มันมี rim light มันมีอะไรบางอย่าง
มันผิดไหมที่ว่าจะไม่ตัดไฟ ถ่ายปกทางเนี่ย
ผมว่าเรื่องนั้นไม่เกี่ยวเลยมันก็แค่มุมมอง
ชอบรูปแบบไหน
ก็ธรรมดาทั่วไป
รูปโป๊ะ
มีบ้าง
การเจอคนแปลกหน้าแล้วก็ มันไม่ได้มีการ research อะไรใดๆทั้งสิ้นอ่ะเราก็คุยไปกดไปบ้าง ไม่ได้กดบ้างคุยเรื่องอื่นเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ เหมือนค่อยๆรู้จักมากกว่าผมรู้สึกว่าพอลุงนั่งที่ขับรถอ่ะ ที่เราถ่ายท้ายสุดอ่ะ ผมว่าลุงแกรู้สึกสงบสุด ด้วยอะไรไม่รู้มันรู้สึกว่ามันเป็นที่ของแก พอเริ่มเข้ารถอะรู้สึกว่าแกเริ่มสบาย หรือว่าข้างนอกมันร้อนไม่รู้
อืม อืม
อ๋อลุงลองกดโดกให้ดูหน่อยเลย
ใช้อะไรถ่ายพี่
เลนมันเป็นเลนหนังแล้วแปลงมา
มันต่างยังไงอ่ะ เลน
ก็เราว่ามิติมันก็อาจจะลึกกว่าหรือเปล่า
เลน
มันคืออะไรพี่ฟิล์มมันก็
รูรับแสงมันไม่มีเราแค่รู้สึกว่าถ้าเราถ่ายแล้วเราอาจจะชอบเลยมันเราแค่ชอบเล่นหาเล่นเล่นอ่ะบอกว่าความสนุกของถ่ายรูปอ่ะ
อืม
ใช้เทคนิคอะไรมากสุด
เทคนิคของกล้องเหรอ
สามส่วนรูทผิดนู่นนี่นั่นใช้มั้ง
ไม่ใช่อะไรเลยแค่แบบเฟรมอ่ะก็จริงๆไม่เอาที่ชอบอ่ะแต่แค่ว่ามันไม่รู้เพราะว่าเราอาจจะรู้เรื่องนั้นแล้วไง เราก็ไม่ได้แบบเป๊ะไม่ได้เก่งอ่ะแต่ว่าบางทีเรารู้แล้วว่ากดอันนี้มันคือวางยังไงวางยังไงเราก็จับ subject ให้มันลง ลุงลองขยับหัวให้ไม่โดนแดด
ได้ประมาณนี้ป่ะเออได้ละเข้าละแต่มันจะเข้าอีกอ่ะ
เลื่อนมาหน่อยก็ได้ครับ นั่นเลยครับ แต่จริงๆวันนี้มันเหมือนมันก็ไม่มีกรอบมันไม่มีอะไรแต่ทุกอย่างทุกที่จริงๆหน้าที่หลักเราไม่ได้ช่างภาพนิ่ง เมื่อก่อนที่ถ่ายภาพนิ่งคือบางทีเป็นเบื้องหลัง มีรับจ็อบบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไปถ่าย Portrait เท่าที่จำได้ อาจจะไม่เคย เอาละ ลุง ผมลืม ลุงชื่ออะไรนะครับ ลุงตุ๋ยนะครับเมื่อกี้ถามมาตั้งคุยกันมาตั้งนาน
ไม่รู้ชื่อ
ข่าวปะขอบคุณนะครับลุงไว้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับ ครับ